ทุกคนจ๋ามาส่วนกินข้าวเที่ยงจ้ะ ลาบไก่ แกงเห็ด ข้าวเหนียว ผัก ไอ้ขุนกินข้าวเจ้า สวัสดีค่ะอ้าย
สวัสดีครับ
กินข้าวตีจ้า ไม่รู้เรื่อง
Då börjar jag.
ทุกคนสวัสดีจ้า พี่ ขุนสวัสดี
Det har vi ju sagt innan. สวัสดีครับ
กินข้าว
My favorite.
กินข้าวนอกบ้านอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้โต๊ะโต๊ะกินข้าวเนี่ย มันกลายเป็นโต๊ะที่เอาไว้ตั้งต้นพริกหมดเลยค่ะ โต๊ะไม้ก็เอาพริกขึ้นไปตั้ง โต๊ะนี้ก็พริกเหมือนกัน มันก็เลยเป็นรอยด่างๆ ทุกอย่างร้อน Det finns också uh, kycklingmagen där.
Mm.
อืม อืม อืมแซ่บ มาเด้อกินข้าว
Mm. อร่อย
เผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ดมากไหม
Nej. Det är nog lagom.
อืม Jag har glömt min tallrik. Att jag ska käka den.
Ja, jag kan hämta den.
อืม พี่ขุนไปเอาจานแบ่ง อืม ร้อน แค่กินแกงเห็ดก็แซ่บละ
Så.
Har du plats?
Du tar den jättestor.
Ja.
Härligt. Du tar så mycket plats. เราก็เอาจานใหญ่โพดเนาะ <laughs> โต๊ะกันน้อยๆ ไอแอมบ่ได้เฮ็ดเผ็ดปานใดเพราะว่าเพิ่นกินนำเนาะจ้ะ ก็เลยเอาหมักพริกเม็ดมานำ แล้วก็กระเทียมนำ กระเทียมเม็ดบักเอฟ เมื่อวานกินลูกโดดในแกงเห็ด โอ้โห แสบท้องเลยจ้ะทุกคน มื้อนี้ยังบ่เข็ดจ้ะ อืม แซ่บบ่
Så. Det här var lite segt, men det kan.
มันแข็งทึกกะ
Mm.
เพิ่นบอกว่าไตไก่อ่ะ มัน มันเคี้ยวยาก
Är det mycket protein i den?
Absolut.
Mm.
เวลาเพื่อนจะกินอย่างเพื่อนจะถามว่า มันมีคุณค่าทางอาหารอะไรแบบนี้นะทุกคน เอาไหมเนี่ย
Är det paprika?
Thai chili. Om du vågar, jag, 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 jag utmanar dig tusen kronor.
Om jag äter en sån?
Ja. Mm.
Nej, då får du använda de pengarna till något bra annat.
Du vågar inte.
Nej.
เผ็ดละ
Ingen vind alls idag.
Lite grann.
Mm. Men det märks inte.
วันนี้ร้อนมาก ไม่มีลมเลย อืม เผ็ดละ กินแกงเห็ดร้อนๆลงไปทีเนี้ย Vill du smaka på?
Ja, tack.
ไม่ชิม
<clears throat> Jag ska ta lapp. Jag tar bara köttfärs nu.
Man säger inte lapp.
Lapp.
ลาบ
Lapp.
Ja.
Äh.
Men jag tycker du uttalar väldigt bra faktiskt.
Tack. Jo. Jag har lätt för det.
Men du behöver öva
Mm.
oftast.
Det är ju det som är svårt med thai. Det är ju tonerna.
อืม ข้าวเหนียวติดมือ
Vill du ha?
Fastna.
Sån?
Nej. Man kan inte torka med eh, papper. Det fastnar papper.
Ja.
ข้าวเหนียวแบบไอเอาแช่น้ำร้อนไง มันก็เลยเหนียวมาก
Vill du ha någonting där inne?
อืม Vad ska du hämta?
Jag ska hämta ris.
Jag vill ha mjölk.
Jaha.
Det är starkt.
Ja.
Vad? Var den söt det här?
Ja.
โอ้ใส่เสื้อสีขาวเนาะกางกางเกงก็สี สีเกือบขาวเนี่ยเปื้อนแล้วเนี่ยลาบหยดใส่ อืม Börja. Vitamin D.
Ja.
Skönt. Ska du ha lång arm eller?
Nej, kort.
Mm. Jättevarm.
Vill du bada ikväll?
Jag vet inte.
Vi får se.
พี่ขุนชวนว่ายน้ำอีกแล้ว Vi får se.
Ja, vi får se.
ชุดว่ายน้ำก็ใส่ไม่ได้อะเดี๋ยวไอต้องไปค้นหากางเกงขาสั้น ถ้าจะไปเล่นน้ำจ้ะ ชุดว่ายน้ำแบบ คือสิมันปริ้น ปริ้น ปริ้น <laughs> อิ่มไหมล่ะลิง
Im.
เมียเหรอ
Mm. Ja. <clears throat>
ไอ้ว่าจะตามเข้าเมือง ช่วงที่พี่ขุนไปทำกิจกรรมชี่กงก็ จะไป เดินห้างแต่ว่า พักเถอะพักสักวันหนึ่งอยู่บ้าน แล้วก็จะทำ ทำพายด้วยค่ะทำพายบลูเบอรี่เพราะว่าไปดูหมวยทำก็อยากกิน ตั้งใจว่าจะทำตั้งนานแล้วแบบมีแต่ขี้เกียจไง อืม
Nej, jag får snyta mig igen.
<laughs> สั่งน้ำมูก จะว่าขี้เกียจก็ไม่เชิงนะเพราะว่า ถึงมันหยุดไอ้ก็ไปเก็บเห็ดอะไรเงี้ยทุกคน เก็บเห็ดทำเห็ดทำสะอาดเห็ด อืม แล้วก็ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ มัน โอ้พอบางทีมันแบบ เหนื่อยแล้วอย่างเงี้ย ก็เลย เวลาก็หมด <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำ แต่วันนี้ก็ จะต้องทำเพราะว่าเผื่อเราเดินทางอาทิตย์หน้า ไม่แน่ใจว่าจะได้เดินทางวันอังคารหรือเปล่าหรือว่าวันจันทร์ก็คือพรุ่งนี้ อืม กระเทียม เผ็ด ที่ขุนเผ็ดแล้วอะ โอ้
Det är nästan så att jag ramlar där, men
อืมนี่ยังฝ่ายอ่ะ
nej.
Ta upp. Men du har med, jag ska ta, jag ska hjälpa dig.
Ja, men det räcker. Ingen kyckling, tack. Tack.
Ingen magen.
Nej.
<laughs> ไอบอกว่าให้ตักกินให้หมด
Gillar du det?
อ๋อ นางบอกว่าไม่เอาไม่เอากึ๋น ฝรั่งเนี่ยน้อยมากนะที่เขาจะกินพวกเครื่องในไก่อะ เครื่องในสัตว์อื่นๆก็เหมือนกัน แต่สำหรับพวกเราแซ่บเสย <laughs> โอ้ยโอ้ย แมลงวันฝรั่งตัวใหญ่มาก Fluga jättestor.
Mm. När ska vi plocka äpplen då?
Jag vet inte. นกอ่ะ มันมาจิกแอปเปิลเรานะคะ จิกเป็นรู แล้วมันก็เน่า
Jag tror man kan ta några redan, va?
ร่วง Jag vet inte.
Jag tror det. Ska prova.
ก็มันมีวันหนึ่งไอไปเจอแบบลูกมันเป็นรูหน่อยก็ไปเก็บแล้วก็ไปกิน ไอก็ปวดท้องเลยเพราะว่าแอปเปิลมันยังมีความเปรี้ยวอยู่เยอะอะ แต่ว่าพี่ขุนเขาบอกว่าบางลูกอะมันเก็บได้แล้ว เมื่อเช้าไอก็เก็บลูกหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน Har du slängt den som jag ställde här? En.
Mm.
Man kan skära och så käka och så. Väldigt stora.
Okej.
อืม ทุกคนจ้ะเดี๋ยวไปก่อน อิ่มกันหมดแล้วดูดูดูพุงคนนี้ พุงพุงออกนะคะพุงออกทั้งคู่ แมลงวันมันกำลังบุกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวต้องขออนุญาตไปก่อนวันนี้กับข้าวอร่อยมากเลยนะคะ ไอชอบทั้งสองอย่างนะคะ ตัวนี้ไอก็ชอบมากตัวนี้กินข้าวอร่อยค่ะ พี่ขุนก็กินอร่อยเหมือนกันนะคะ โอเค ขอบคุณทุกๆคนนะคะ
Okej.
ทุกคนที่ให้กำลังใจเราสองคนเสมอนะคะ
Thanks for watching. I have to go drink. My mouth is burning.
เพื่อนบอกว่าเพื่อนสิไปกินน้ำมันเผ็ดจ้ะ Du kan ha den.
Jag ska ta choklad.
โอเค <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.